สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับ JoJo Bar and Friends วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ที่ไหนที่นี่เลย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆ JoJo Bar Friends มาทำบุญบริจาคโลหิตกัน หรืออีกชื่อหนึ่งเขามีชื่อ mission ว่า Blood Party ค่ะ หรือ Blood Party เลือดนั่นเอง ลิ้นพูดผิดพูดถูกอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะ เอ่อ ดำเนินรายการต่อไปขออนุญาตแนะนำก่อนละกัน วันนี้มีใครมาร่วมอุดมการณ์กับเราบ้าง เดี๋ยวติดตาม ดูได้เลยมีใครบ้าง เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ อี้นะคะ
โจโจบาค่ะ ไอค่ะ
วันนี้ทั้งสามสาวมาทำอะไรกันเอ่ยเล่าให้ทุกคนฟังสัก
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
นิดนึงละกันอะโจโจบาก่อนละกันวันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มาบริจาคเลือดที่นี่
เฮ้ยยืนดิเฮ้ย
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นครั้งที่สิบเอ็ดที่ได้มาบริจาคเลือดนะคะ แต่เป็นครั้งที่สองที่มาบริจาคที่นี่
ครั้งที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ด
ทึ่งมากหน้าตาไม่ใช่คนใจบุญ
คือต้องการเอาเลือดชั่วออกค่ะ
เอาเลือดชั่วออก
เลือดชั่วออกเร็วมาก เต็มเร็วมาก
ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย
จริง
ได้ยินเสียงแว่วๆว่าไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย นี่ล่ะคะบริจาคเลือดไปกี่ครั้งแล้ว
นับไม่ถ้วนค่ะ แต่ที่นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย มาครั้งแรกมีอะไรพิเศษไหม
โชว์บัตรแข็งโชว์บัตร
ก็
ได้บัตรใหม่บัตรแข็งอย่างนี้เลย
ใช่ไหม แบบนี้เลย บอกว่าไม่ว่าจะบริจาคมากี่ครั้งแล้ว หรือว่าจะบริจาคเป็นครั้งแรกถ้ามาที่นี่จะได้เป็นบัตรแข็งเหมือนกัน
ได้บัตรแข็ง
ถ้าใดสนใจเชิญนะคะ กับอีกหนึ่งสาวละกัน ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะมาฝากท้องหรือเปล่าสภากาชาดมีฝากท้องด้วยเหรอเปล่า อันนี้มันเป็นแฟชั่นเสื้อผ้ามันอาจจะทำให้ดูไอซ์แบบ พองไปนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ
ไอ้ดูบวมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไอซ์ไม่ได้บวมนะ คือมันเป็นเพราะเสื้อผ้าจริงๆอ่ะถามความรู้สึกก่อนดีกว่าว่า
จริงๆเพราะราศีจับโด
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้มาบริจาคเลือดกับเพื่อนๆ
ยืนผอมยืนผอม ยืนผอม
เขามีแต่เบ่งกล้ามแขนไอ้นี่เบ่งกล้ามขา
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังสักนิดนึง
เจ็บค่ะ จบ
เจ็บอะไรคะ อยู่ดีๆบอกเจ็บ ฉันเป็นคนจินตนาการสูงแม่ใช้สี Faber-Castell นึกออกปะจินตนาการแบบสูงมาก
เจ็บกระดองใจ เอ้ยเจ็บกระดองใจ
อะไรเจ็บอะไรเจ็บยังไง
เจ็บแขนค่ะ เจ็บแขน
อ๋อเจ็บแขนเพราะเขาจิ้มแรงทีหลังบอกพี่คะจิ้มเบา
ใช่ค่ะ อ้าว ไม่พี่เขาจิ้มแรงเลยเราแบบอ้าวโอ้ยพี่แรงไปอ่ะแหมอ่ะ
ๆบอกพี่คะเบาๆ เป็นไงบ้างวันนี้
คือ คือต้องบอกก่อนว่า
รู้สึกเวียนหัวหน้ามืดไหม
ไม่ไม่นะ
อายเขาอ่ะ
ก็รู้สึกดีแต่ท่านใดที่คิดจะมาบริจาคด้วยนะคะ ที่นี่ปิดประมาณบ่ายสามครึ่ง ฉะนั้นตอนที่เรามาเนี่ย เรามากัน แบบคาบเกี่ยวสุดๆ เราดูพี่เขารีบอะเราก็ไม่ได้ว่านะพี่เขาก็คงอยากรีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ท่านใดที่สนใจคิดจะบริจาคเลือดที่นี่เปิดประมาณเก้าโมง
ถึงสี่โมงครึ่ง
ถึงสี่โมงครึ่งแต่วันนี้เป็นวันเสาร์ก็เปิดถึงสามโมงครึ่งค่ะ
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ใช่ อ่ะเดี๋ยวมาแนะนำก่อนดีกว่าว่าถ้าผู้ที่สนใจจะบริจาคเลือดเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเบื้องต้น
หนึ่งนอนให้พอค่ะ
กินให้อิ่มค่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
ถูกนะคะสามข้อง่ายๆนี้ ทุกคนก็สามารถมาร่วมบริจาคเลือดได้แล้วนะคะ มาร่วมทำบุญกับพวกเรากับโจเจ้าบาร์เซตเฟรนเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปทำกิจกรรมดีๆที่ไหนติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>